เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็ยังไงวันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีนะฮะ วันที่ 31 เดือนธันวาคมนะฮะ ปี 59 แล้วเราก็จะเข้าสู่ปี 60 นะฮะ ปีนี้ก็มีอะไรผ่านกันมาตั้งมากมายนะฮะ ก็ วันนี้ผมมาอวยพร เรียกอวยพรก็ได้หรือว่ามาแบบ มาพูดคุยกันนะ <laughs> คือผมช่วงหลังๆนี้อาจจะไม่ค่อยได้อัพโหลดคลิปหรือว่าทำเกมสักเท่าไหร่ฮะ ก็ เนื่องด้วยภาระงานแล้วก็หลายๆอย่างฮะทำให้ บางคนก็อาจจะ เอ๊ะ พี่ไม่ทำช่องนี้แล้วหรอ หรืออะไรเงี้ยฮะ ก็เลยขอโทษด้วยฮะ ยังไงก็ถ้าปีหน้างานผมไม่ยุ่งหรืออะไรผมอาจจะ อัพคลิปได้ต่อเนื่องมากกว่านี้ฮะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ละทิ้ง คลิปผมนะ ไม่ได้ละทิ้งช่องฮะ ก็ โคตรอยากทำเลย แต่ว่ามันไม่ค่อยมีเวลาทำฮะ วันนี้ก็เลยจะมา พูดสั้นๆฮะ ก่อนที่จะ ทำลงซีรีส์ใหม่ฮะ ซีรีส์ใหม่ที่ผมกำลังทำอยู่ เป็นแนวสยองขวัญ <laughs> เริ่มทำแนวสยองขวัญ ก็เห็นมีคนชอบกันนะว่า พี่ๆทำคลิปแนวสยองขวัญหน่อยสิ ทำ คลิปผีตลกดีอะไรเงี้ย ก็โอเคฮะ ก็ ช่วงหลังๆอาจจะมาหันมาเล่นแนวสยองขวัญมากขึ้นนะฮะ แต่ยังไงธีมหลักของช่องผมก็ เน้นแนวเนี้ย แนวเกม RPG ฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมแนว RPG นะ ช่องผมก็จะมี ลิซ่าไง RPG มากเลย แล้วก็ Mad Father Undertale ฮะ Final Fantasy แต่ Final Fantasy นี้ส่วนใหญ่มันจะ ติดลิขสิทธิ์นะ ก็เลยแบบ ทำเป็นคลิปลงไม่ได้ฮะ ยังไงสุดท้าย ก่อนที่ ผมจะหายไปทำงานต่อนะฮะ ผมก็ อยากจะมาอวยพรทุกคนนะฮะ เกี่ยวกับปีใหม่เนี้ย ยังไงขอให้ทุกคนนะมีความสุขกับปีใหม่ สำหรับปีเก่าๆก็ ให้พยายามคิดบวกไว้ฮะ ผมเชื่อว่าการที่เราคิดบวกเนี่ย มันจะทำให้ สิ่งที่ เลวร้ายฮะ มันก็เป็นอะไรที่แบบชิลๆผ่านไปได้แบบ easy easy ฮะ เพราะผมเชื่อว่าเวลาเรามีความคิดด้านบวกฮะ มันก็จะทำให้จิตใจเราฮะ มันจะทำให้จิตใจเรามีพลังอ่ะ แบบ แทนที่เราจะ หดหู่ไม่มีพลังใช่ไหม พอเราคิดบวกปุ๊บ เราก็จะมีพลังทันทีฮะ เราก็จะสามารถ ทำอะไรต่างๆได้อย่างลุล่วงไปได้แบบง่ายดายฮะ สำหรับวันนี้ผมว่า ผมมาทักทายกันแค่นี้แหละฮะ ก็อยากให้ทุกคนนะฮะคิดในด้านบวกฮะ ทำจิตใจให้แจ่มใสเข้าไว้ฮะ แล้ว ทุกอย่างมันจะ บรรลุลุล่วงไปได้ด้วยดีฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะ แล้วพบกันใหม่ใน GKChannel นะ กับคลิปหน้าๆต่อไปฮะ <laughs> โอเคฮะ วันนี้ไปก่อนแล้วฮะ สวัสดีครับ